วันนี้ทุกคนที่ต้องการความสำเร็จปรารถนาเป้าหมายที่ตัวเองตั้งใจไว้ แต่ถ้าเราเจอปัญหาหรืออุปสรรคเข้ามามากมายในชีวิตของเรา แต่ถ้าภาพความสำเร็จในใจของคุณนั้นมันชัดเจน อุปสรรคต่างๆมากมายที่ผ่านเข้ามาในชีวิต สิ่งเหล่านั้นมันก็เป็นเพียงแค่อุปสรรคเล็กๆที่ผ่านเข้ามาทดสอบเราแค่นั้น แต่ถ้าวันนี้คุณมีภาพในใจความสำเร็จ ในใจของคุณมันไม่ชัดเจนใหญ่พอเท่ากับอุปสรรค คุณก็จะรู้สึกว่าอุปสรรคเหล่านั้นมันช่างใหญ่โตเกินสิ่งที่ฉันต้องการจังเลย เมื่อภาพในใจของคุณไม่ชัดเจน อนุภาพที่มันจะยิงไปยังอุปสรรคเหล่านั้น มันก็ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณท้อถอยแล้วเหนื่อยในสิ่งที่ต้องการอยากจะสำเร็จนั้น วันนี้ขอแค่ภาพในใจของคุณชัดเจน เป้าหมายโฟกัสไปสิ่งที่คุณต้องการนั้น อุปสรรคต่างๆ มันก็จะทำให้คุณรู้สึกว่ามันเล็กแค่นิดเดียว แล้วถ้าวันนี้คุณเจออุปสรรคปัญหาต่างๆ มากมายเข้ามาในชีวิตยังไงก็ตาม ขอให้คุณพูดกับตัวเองว่าเดี๋ยวมันก็ผ่านไป สิ่งต่างๆที่มันผ่านเข้ามา มันจะทำให้ฉันเจอสิ่งที่ดีกว่าเสมอในสิ่งที่ฉันต้องการ แล้ววันนี้ถ้าคุณเจออุปสรรคปัญหาต่างๆ ให้คุณมองเข้าไปในภาพความสำเร็จที่คุณต้องการนั้นว่ามันใหญ่และมันชัดเจนมากแค่ไหน เมื่อคุณเห็นภาพที่ชัดเจน อุปสรรคมันก็เป็นแค่เรื่องเล็กน้อยที่ทำให้สะกิดความรู้สึกให้คุณเจ็บๆคันๆแค่นั้น วันนี้เป็นกำลังใจให้ทุกคนค่ะ สำหรับคลิปนี้โค้ชนุชสวัสดีค่ะ